ความรู้สึกการอ่านที่สบายใจและฮีลใจตลอดการอ่าน คนรักแมวแล้วก็รักจิตวิทยาไม่ควรพลาดกับหนังสือเล่มนี้ครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Dear Book หนังสือที่รักของผม วันนี้เรามารีวิวหนังสือจิตวิทยาสายเหมียว ผลงานของคุณชุกุนามิอากิระ และแปลโดยคุณเมธีธรรมพิภพ หนังสือเล่มนี้จะพาเราไปสำรวจพฤติกรรมของแมวผ่านมุมมองทางจิตวิทยา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นหลักจิตวิทยาแอดเลอร์ และแทรกความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงดูน้องแมวเหมียวไปตลอดทั้งเล่มครับ เหมือนที่ผมได้บอกไปครับว่าหนังสือจิตวิทยาสายเหมียวเนี่ยเป็นการผสมผสานระหว่างความรู้ทางจิตวิทยา โดยเฉพาะอย่างยิ่งจิตวิทยาแอดเลอร์ และการเลี้ยงดูน้องแมวเหมียว โดยเนื้อหาในหนังสือครับจะเป็นแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ บท หนึ่ง คือเทคนิคใช้ชีวิตแต่ละวันด้วยความสบายใจ สอง ลองคิดกันว่าต้องเป็นอย่างไรถึงจะสนุกกว่าปัจจุบัน สาม เป็นอิสระจากการถูกเร่งจนฝืนพยายามมากเกินไปทุกวัน และ สี่ คือเผชิญหน้ากับความกังวลต่ออนาคตกันเถอะ หนังสือเล่มนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงการแค่บอกว่าแมวกำลังคิดอะไรอยู่ แต่อยากช่วยให้เรานั้นก้าวผ่านความท้าทายในชีวิตได้เช่นเดียวกับเจ้าน้องแมวเหมียวครับ มาพูดถึงจุดเด่นของหนังสือเล่มนี้กัน อย่างแรกเลยคืออ่านง่ายสบายใจ หนังสือไม่ได้ใช้ภาษาที่เชิงวิชาการซับซ้อน แต่ยังคงถ่ายทอดเนื้อหาด้วยความเรียบง่าย เพื่อเราสามารถเข้าใจตามกันได้อย่างไม่ยาก สอง คือการใช้ธีมที่มีความชัดเจน การใช้ธีมของเรื่องการเลี้ยงดูแมว และการเชื่อมโยงกับหลักจิตวิทยา หนังสือมีความชัดเจนในตัวธีมของตนเอง แล้วก็อธิบายพฤติกรรมของแมวในมุมที่เราเนี่ยไม่เคยคิดมาก่อนครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ให้ความรู้ตลอดทั้งเล่ม พร้อมให้แนวคิดที่ช่วยให้เราสามารถจัดการชีวิตตัวเองได้ด้วย สาม คือการถ่ายทอดเนื้อเรื่องผ่านภาพประกอบ แล้วก็การออกแบบที่น่ารักมากๆ เป็นหนังสือสี่สีทั้งเล่ม พกพาง่าย พร้อมกับการมีรูปแมวที่เพิ่มความเพลิดเพลิน แล้วก็ฮีลใจระหว่างการอ่าน สุดท้ายครับ ผมคิดว่าเป็นจุดเด่นที่น่าสนใจของหนังสือเล่มนี้เลย คือความรู้สึกจากการอ่าน ที่บรรยายออกมาเนี่ยคงจะเป็นความรู้สึกที่แบบว่าสบายๆ ผ่อนคลาย ซึ่งเป็นบรรยากาศการอ่านที่เฉพาะตัวมากๆ ทำให้รู้สึกว่าถ้าเรานึกอยากปล่อยใจสบายๆ ผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้จะกลายเป็นตัวเลือกที่ดีอย่างแน่นอนครับ ต่อมาครับใครคงกำลังสงสัยว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเหมาะกับใครครับ ผมจะขอสรุปให้ดังนี้ หนึ่ง คือเหมาะสำหรับคนที่รักแมว แล้วก็รักจิตวิทยา ปฏิเสธไม่ได้ว่าหนังสือเล่มนี้นั้นเหมาะสำหรับคนกลุ่มนี้มากๆ ทั้งการเชื่อมโยงเรื่องราวต่างๆเข้าด้วยกันทั้งสองส่วน ด้วยความที่เป็นเล่มที่เป็นสีสี ทำให้การอ่านนั้นเพลิดเพลินมากๆ อ่านสบายตา รู้สึกสบายใจ ถ้าคุณรักแมวและอยากรู้จักเจ้าน้องแมวเหมียวมากขึ้น เล่มนี้จะตอบคำถามหลายข้อที่คุณเคยสงสัยแน่นอน สอง คือผู้ที่อยากเข้าใจพฤติกรรมสัตว์เลี้ยง แน่นอนบางคนอาจไม่ได้เลี้ยงแมว ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น ตอนแรกที่ซื้อมาเนี่ยเพราะว่าเห็นหน้าปกน่าสนใจ และเห็นเรื่องราวที่เชื่อมโยงกับจิตวิทยา รวมถึงเพิ่งอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับแมวที่บ้านคุณผันตัวมาเป็นไลฟ์โค้ชจบไป ใครที่ไม่เคยอ่านเล่มนั้นเนี่ยสามารถไปดูรีวิวของผมเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้กันได้ครับ ซึ่งพอได้อ่านเล่มนี้เนี่ยทำให้พบว่ามันมีบางอย่างที่ได้บรรยากาศการอ่านที่แตกต่างกัน รวมถึงสิ่งสำคัญที่ได้จากเล่มนี้เนี่ยก็มีความโดดเด่น คือการให้ความรู้ที่เกี่ยวกับการดูแลแมว ทำให้เรานั้นได้รับความรู้ข้อมูลที่มีความน่าสนใจจากการอ่านมากมายเลยครับ สุดท้ายครับ ผมคิดว่าอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่อยากหาอ่านหนังสืออ่านเล่นเบาๆ สบายๆ พกพาง่าย เล่มนี้อ่านได้ง่าย ไม่เครียด จะทำให้เราได้เผลอยิ้มตามได้หลายครั้งครับ โดยสำหรับใครที่สนใจหนังสือเล่มนี้มีจำนวนหน้าทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หน้า ราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเก้า บาท สามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำหรือว่าสั่งซื้อตามผ่านร้านออนไลน์ต่างๆ ก็สะดวกมากครับ โดยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นมากกว่าคู่มือคนเลี้ยงแมว แต่เป็นหนังสือที่ช่วยเสริมความเข้าใจระหว่างมนุษย์กับสัตว์เลี้ยงในแง่มุมที่ลึกซึ้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการเชื่อมโยงกับเรื่องราวของจิตวิทยาแอดเลอร์ ทำให้หนังสือเล่มนี้นั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ประกอบกับหนังสือเนี่ยมีสีสีทั้งเล่มและบรรยากาศผ่อนคลายในการอ่าน ผมนับว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่น่าสนใจ และเป็นอีกหนึ่งเล่มที่ตัวผมเองเนี่ยรู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆครับ และหากใครเนี่ยเป็นคนที่รักแมว รักจิตวิทยา ผมคิดว่าเล่มนี้อาจกลายเป็นเล่มโปรดของคุณเช่นกันครับ และนี่คือการรีวิวทั้งหมดของเราในวันนี้ จิตวิทยาสายเหมียวของคุณชุกุนามิอากิระ ถ้าคุณอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วมีข้อคิดอะไรที่โดนใจคุณบ้าง หรืออยากพูดคุยเรื่องแมวแมวก็มาคอมเมนต์กันได้เลยครับ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดรีวิวหนังสือเล่มถัดไป ขอบคุณที่รับชมและเจอกันใหม่ในการรีวิวหนังสือเล่มต่อไปจากช่อง Dear Book หนังสือที่รักของผม สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ